สวัสดีค่ะนี่ก็เฮาเข้ามาพบกับช่องป้าถอนบ้านกกอกนะคะนอนรอใส่บาตรตอนเช้านะคะ บรรยากาศหนาวๆอากาศเย็นนะคะ เดี๋ยวมาใส่บาตรหน้าบ้านกันนะคะ มาใส่บาตรข้าวเหนียวกันนะคะ ใส่แต่ข้าวกลับไปทีหลังนะคะ ถ้าว่ามีกลับก็บ่เป็นหยังนะ บรรยากาศยามเช้ามันหนาวค่ะ มันยังไม่ค่อยหนาวแห้งนะคะ <coughs> ทำใจเหรอ <coughs> เป็นยังไงบิ๊ก หิว โอ้กระปูขี้เหล็กผู้ใดใต้หมานี่ อันนี้คือกระปูขี้เหล็กนะคะ มันสีตัวดำๆนะ โอ้เงินที่เข่าเฮือนแล้วกระปูขี้เหล็กใต้มาว้าวเอา ไฟฟิงไฟ บรรยากาศเช้าๆ กินแล้วข้าวน่ะ บอกไม่เท่านึงเฮ้ย สวัสดีค่ะ เอาจะกล่องเขาไม่ได้ไปซื้อบาทบ่มันนี่ <coughs> เรากะแล้วเลยไม่ให้มา โอ้ยจะกล่องเสื้อตื่นสายก็เถอะ จะกล่องเคยตื่นสาย นั่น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  มาแม่มาแม่ อย่าไปซาวพุนซาวผี ฟ้าไล่เห็ดนะคะ สวยบรรยากาศ หนาวแบบ หนาวแบบบ่แห้งนะ ค่ะ ถ้าหนาวจัดก็นี่นี่ต้องใส่เสื้อโค้ทนะ ค่ะ บรรยากาศตื่นมาก็เห็นท้องฟ้าก็มีความสุขนะคะเนาะ ค่ะ บ้านเฮาก็อยู่กันแบบนี้นะคะ หากินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ พระมณีมาสี่บ่หรือห้าหนูก็จำบ่ได้ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ